สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ วันนี้มี Toyota Revo นะครับ มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับกับ เอฟ ซี ทุกท่านเลย นะครับสำหรับใครที่ชอบรถกระบะสี่ประตูตัวสูงนะครับ เกียร์ออโต้สีขาวคันนี้เลย นะครับ เป็น สองจุดสี่ E Plus นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ กับ สี่ ประตูตัวสูงสวยๆ ไม่ต้องเก็บงานส่งได้เลยนะครับ คันนี้ก็ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ต้องบอกว่า สี่ ประตู Revo หน้าหล่อปี สิบแปด ตัวนี้นะ ฮิตจัดเลยอ่ะ คือแบบมาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ ถ้าเป็นสีขาวหน้าหล่อนะครับ คันนี้ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ กับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ด อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโล นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะครับ สวยมากนะ เป็น สี่ ประตูแบบ non carry boy นะครับ ก็คือไม่มี carry boy นะ อันนี้เป็นตัวเปล่าเลยนะ เป็นรถตัวเปล่า นะครับ คันนี้เป็น E Plus นะครับ ก็จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีหลอด Daytime Running Light อะไรให้ครบหมดเลย มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ หลอดไฟของตัว E Plus กับตัว G จะเหมือนกัน นะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มี Daytime ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ดูชุดกันชนแน่สนิทมากครับท่านผู้ชม คือคันนี้ที่เมื่อกี้เพิ่งถอยออกมาเลยนะ จากจากข้างในนู้นข้างในนู้นเลยนะครับ ข้างในนู้นเลย ถอยออกมาถ่าย เพราะว่าผมว่าลูกค้าน่าจะรออยู่นะ สีขาวสี่ประตูออโต้นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ รถได้ปีนะ เลขไมล์แสนเจ็ดนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะ รถวิ่งไปสี่ปีนะครับ รถพวกนี้มันเป็นรถ อ่า รถหน่วยงาน นะครับ เพราะว่ารถพวกนี้จะเข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่ซื้อไปนะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเรื่อง maintenance จะไม่ดีนะ ผมบอกเลยว่ารถบริษัทเพชรยนต์นะครับ กับเรื่อง maintenance รถที่เป็นรถหน่วยงานนะ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกินร้อยด้วย เพราะเขาเข้าเช็คศูนย์ฟรี เขาไม่ต้องเสียเงินเนาะ นะครับ สำหรับรถที่เป็นหน่วยงานนะครับ ดูนะครับ ชุดกันชนแน่สนิทหมดเลยนะครับ แม็กก็เป็นหกก้านหกรูร้อยนะครับ คันนี้มาพร้อมยางอ่า Bridgestone เป็นยาง Bridgestone นะครับ ยางก็ตรงปีเลยปีสิบแปด นะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับ คอยสปริงแหนบเดิมนะครับ ด้านล่างไม่มีสนิมนะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้ราคา หกหกเก้า นะครับ เป็นสี่ประตูนะครับ Hilux Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบแปด สี่ประตูตัวสูง นะครับ สุดสวยเลย นะครับ ปกติไม่ค่อยได้รีวิวตรงนี้นะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เขาเอาไว้ถ่ายรูป วันนี้พอดีมันเป็นวันอาทิตย์ นะครับ ก็เลย ขับรถออกมาตั้งตรงนี้แล้วก็รีวิวให้ได้ดูนะครับ แต่คันนี้เป็น สองจุดสี่ E Plus นะครับ Hilux Revo นะครับ มีกล้องมองหลังให้นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ สอง จุดนะครับ เจาะใส่กันชนมาเลยนะ นะครับ สติกเกอร์เป็น Prerunner ครบเลย นะครับ แต่กันชนตัวนี้ถ้าไปติดเพิ่มก็น่าจะแพงอยู่นะ อันนี้มันมาจากศูนย์นะครับ มันติดมาจากศูนย์เลย สองฝั่งซ้ายขวา นะครับ เพราะว่ามันเจาะใส่ตัวกันชน ตัวกันชนมันเป็นสแตนเลส มันค่อนข้างแข็งนะครับเนี่ยมันแข็ง พอมันแข็งมันเจาะยากนะครับ คราวนี้ไฟท้ายก็เป็นหลอดไส้นะครับ สองดวงนะครับ สวยๆเลยมีกล้องมองหลังมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้ตรงนี้นะครับ กล้องอยู่ใต้นี้นะครับ รถยังไม่ได้เคลียร์เลยนะ รถเพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตจริงๆ มันยังมีแบบเศษฝุ่นเศษผ้าอะไรอยู่นะครับ กระจกด้านหลังตรงนั้นมีไล่ฝ้าให้นะครับ แล้วก็แม็กไลเนอร์เป็นของ Toyota แท้เลยนะครับ ฝากระบะท้ายนะครับ ดูได้เลยนะครับ รอยเม็ดอาร์ค รอยตะเข็บพับอะไรต่างๆ เดิมหมดทุกจุดนะครับ เพราะว่ารถเราตรวจประวัติทุกคันอยู่แล้วนะ ก่อนซื้อเข้า เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อรถกับเราไปสบายใจได้นะครับ ว่ารถไม่มีแบบอุบัติเหตุหรือพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ คือสมัยนี้รถแบบนั้นมันมันไม่ค่อยมีละนะ มันเป็นแบบสมัยเมื่อก่อนนะ ตัดต่อครึ่งคันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นความเชื่อของคนนะครับ อันนี้มันมีซอฟต์ให้ด้วยนะ เจ้าของเดิมเขาติดมานะครับ มันเป็นตรงเนี้ย ค้ำตรงเนี้ยนะครับ เวลาเปิดลงมันจะไม่ค่อยหนัก อันนี้เจ้าของเดิมเขาทำมาให้นะครับ ท่านผู้ชมดูสีนะครับ รอบคันสีเดิมทั้งคันนะครับ สวยๆเลยสี่ประตู Prerunner นะครับ ยางก็ปีสิบแปดก็วิ่งได้อีกหลายปีอยู่นะครับ ถ้าใครซื้อรถคันนี้ไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมล้างทำสปาขัดสีเคลือบแก้วทำอะไรให้ทุกอย่างหมดเลยนะครับ กระจกก็เป็นโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ รถเราสบายใจได้นะ ถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับ ยิ่งเป็นรถหน่วยงานนะ ยิ่งดีนะ ผมยอมรับนะครับ ว่าเลขไมล์มันอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ เพียงแต่ว่าแต่สภาพเครื่องยนต์สภาพรถภายในภายนอกอ่ะ มันดีกว่ารถที่เป็นรถบ้านนะครับ เพราะว่ารถบ้านที่เราไม่ซื้อเข้ามาขาย เพราะว่ามันตรวจประวัติไม่ได้ เข้าใจว่าราคามันค่อนข้างต่ำ แต่ว่าเรื่องคุณภาพมันไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย อย่างเช่นคันนี้เป็นรถมาจากบริษัทอาคเนย์ ก็คือบริษัทอาคเนย์เขาปล่อยเช่าเนาะ เนี่ยกระจกโตโยต้าแท้ แล้วท่านผู้ชมดูรถปีสิบแปดดูแผงประตูมันจะใหม่ขนาดนี้ไหม เนี่ย สวยๆ แบบนี้ทุกอย่างคือแบบเดิมหมดนะครับ ตัวเบาะของ Revo ก็พับขึ้นได้เหมือนกันนะครับ กระจกบานหน้าก็เป็นโตโยต้านะครับ แล้วคันนี้เป็นกุญแจแบบธรรมดาเนาะนะครับ แล้วก็มีเบ้ากันรอยมือเปิดมาให้ เพราะปกติมันจะชอบเป็นรอยตรงนี้นะครับ เราเขาก็ติดเบ้ามาให้ เนี่ยคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสองกิโลนะครับ เป็นสี่ประตูออโต้ สองจุดสี่ E Plus ปีสองพันสิบแปด แท้นะครับ เป็นสีขาว standard หล่อๆเลยนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ อ่ะ ลูกค้าลองดูอ่ะ ไมล์แสนเจ็ด อ่ะ ฟัง คือคิดตามที่ผมพูดนะ ไมล์แสนเจ็ดนะครับ ท่านผู้ชมดูแผงประตู แล้วดูรอยผ้าที่หุ้มมานะ ถ้ารถ ใช้หนักใช้เยอะใช้แบบไม่ดูแลไม่ถนอมอ่ะกระจุยหมดแล้วตรงนี้นะครับพวกปุ่มพวกปุ่มอะไรเงี้ยถลอกหมดแล้วนะครับแต่ดูรถคันนี้ คือวิ่งคือวิ่งอะไม่เยอะจริงไม่แสนเจ็ดแต่เพียงแต่ว่าดูสภาพรถนะครับดูตัวเบาะ ขนาดเป็นเบาะผ้ายังไม่ขาดเลยนะ เพราะว่าคนขับรถคันนี้เป็นคนตัวเล็ก นะถ้าเป็นคนตัวใหญ่ตรงนี้มันยู่ไปหมดแล้วตรงนี้มันอาจจะมีรอยบ้างนิดนึงก็ตามปีมันสี่ปีเนาะ นะครับเบาะเป็นเบาะผ้าลายญี่ปุ่น นะครับสวยๆพวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้าย นะครับ นี่หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ก็ใช้ได้ทุกจุดเหมือนกัน นะระบบไฟฟ้าใช้ได้ดีทุกจุดเลยนะครับคันนี้ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เนี่ยฟังเสียงสตาร์ทเครื่องนี่เนียนกริบ นะครับเพราะว่าผมอยากให้เชื่อผมนะ รถที่เป็นหน่วยงานน่ะจะดีกว่ารถที่เป็นรถบ้านเพราะว่าเราอ่ะตรวจประวัติไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ว่ารถคันนี้มาจากไหน แต่อย่างเช่นรถคันนี้เป็นรถมาจากบริษัทอาคเนย์ปล่อยเช่าให้บริษัทนี้เรารู้เสร็จปุ๊บเรารถคันนี้เข้าไปตรวจประวัติกับศูนย์โตโยต้ามา เราถึงซื้อเข้ามานะครับเพราะว่ารถจะไม่มีกับสีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เลยนะแอร์เป็น manual นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร มี Eco Mode และ Power Mode เหมือนเดิม นะครับอ่ะดูไมล์แสนเจ็ดแล้วดูหัวเกียร์ไมล์เอี่ยมกริบ นะครับ เนี่ยเนี่ยอันนี้คือข้อดีนะครับข้อดีของรถที่เป็นรถหน่วยงาน นะเพราะว่า รถเขาว่า maintenance มาตลอดนะครับเขาจะเข้าเช็คศูนย์ตามระยะ นะครับเขา เขาวิ่งเยอะจริงอันนี้ยอมรับเขาวิ่งเยอะเพราะว่าเขาต้องใช้ในบริษัท แล้วท่านผู้ชมดูสันฝาโปร่งนะ ดูเงาฝาโปร่งนะ เนี่ย เดิมๆสวยๆ นะครับ แต่ขออนุญาตนะครับ อ่า ฝาโปร่งรีโวค่อนข้างหนักนะเพราะว่าเขาน่าจะเสริมเหล็กเหล็กในนะในในในฝาโปร่งมานะครับมันก็เลยทำให้มีน้ำหนักค่อนข้างสูงไม่เหมือนแบบ อีซูซุเนาะ นะครับคันนี้ทะเบียนหนึ่งหกห้าแปดนะครับเป็น Revo สองจุดสี่ E Plus ปีสองพันสิบแปดสีขาวสี่ประตู Prerunner เกียร์ออโต้ ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องยนต์เดียวกับ Fortuner ผมบอกเลยว่า โคตรแรง คือหมายถึงว่าเรื่องการใช้งานนะครับเรื่องการ maintenance อะไรเนี่ยสบาย นะครับเนี่ยน็อตฝาโปร่งเดิมนะครับรอยจุดพับเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมด มีตาปั๊มโตโยต้าถูกต้อง นะครับ คันนี้นะครับพวกท่อไอเสีย catalytic ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย นะครับรถเราขายเน้นรถสภาพเดิมนะเราจะไม่ค่อยมีรถแต่งรถนู่นนี่นั่นอะไรออกมาขายนะเพราะรถพวกนี้บางทีมันโดน ยำโดนทำไม่ดีมานะครับเราจะขายรถที่เป็นรถสภาพเดิมถ้าลูกค้าซื้อไปทำอันเนี้ยโอเคเราไม่ว่า นะครับแต่เราอยากให้ลูกค้าได้ของที่ดีที่สุดไป นะครับ เนี่ยคานน่ะตัว R ก็คือฝั่งนี้นะครับก็คือถ้าเราอยู่ด้านในรถฝั่งนี้คือฝั่งฝั่งขวา ฝั่งนี้คือฝั่งซ้าย นะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว L นะครับ มีเล็บกับไลท์เนาะคันนี้เป็นแบตแห้งนะครับของ Panasonic นะครับลูกก็ค่อนข้างใหญ่ นะครับดูสตาร์ทเมื่อกี้ดีทีเดียวติดติดเลยติดชึ่งเลย นะครับแผ่นพงแผ่นเพจทุกอย่างเดิมหมดนะเห็นเลขตัวถังเห็นปีรถหมดเลยนะครับมอกอยู่ครบ นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้การันตีด้วยคุณภาพนะครับบริษัทเพชรยนต์ยี่สิบสามปีนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้สวยมากฝาเครื่องไม่เคยเปิด แผ่นกันความร้อนดูดิไม่ได้เปลี่ยนนะอันนี้แผ่นเดิม นะครับไม่มีน้ำดันไม่มีน้ำกระจายขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ Toyota Revo สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับปีสองพันสิบแปด นะครับคันนี้แนะนำเลยนะครับเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus สี่ประตูนะครับ Prerunner ปีสองพันสิบแปดแท้ๆหล่อๆสวยๆเลย นะครับการันตีนะครับมีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หกนะครับกับผมเนสเพชรยนต์นะครับจริงๆผมไม่ได้มาขายของนะผมอยากให้ดูว่าคุณภาพรถมันเป็นยังไง นะครับขอบพระคุณครับ